สำบายดียามเช้าพี่น้อง อืม จากแห้งๆกลายเป็นเขียว เช้าเติบได้มื้อนี้นะ พบพ้อกับ อีหมี อีหนาวมึง เอานี่ เป็ดไผวะ คือหลายแท้ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยจัก เป็ดจักไก่ขันสนั่นหวั่นไหว เสื้อคือเขินแท้วะ หึ แนมไปทางใดก็สิเห็นแต่สีเขียว หมากลำไยเราน่ะสิเบิดแล้วเฮ้ย ถูกขโมย อ่านหัวไว้พี่น้องย้านงัวเข้า สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง เข้าเลขไว้โลด เออ ค่อยๆนะ ฝนตกน้ำหงทีบอยู่ ว่านี่มันแห้งทางนี้บ่เฮ้ย เสียงหยังวะ โอ้ยผู้บ่าวเผากล้าบ่นั่นนะ รถตลาดตะลี บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเช้าเลยมื้อนี้นะ
เช้า
หาก็หกโมงกว่าหนึ่ง ปกตินะแต่ละมื้อน่ะแปดโมง
แปดโมงผู้เดียวนะ
อืมแปดโมงผู้เดียวนี่แหละ ขี่รถคนละคันออกมาคนละเทื่อ สดชื่นสดชื่น อีตอกบ่นะ อีตอกลงไปละ
กลางกา
<coughs> อีแม่แล้วลงมาแล้วบ่เนาะ พอดีเมื่อคืนนี่บ่ได้เลิกเดึกนะ อื้อโพดอีพ่อบ่ได้เลิกเดึกปานใด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ถามไถ่แล้วก็ห่วงใยกันเข้ามา พี่น้องอีตอก อีตอกจะตะกร้าสะคอนไปจัดการมัน ไล่ซื่อๆเด้อเฮ้ยมื้อนี้วันศีล เลิกบ่เดึกก็เลยนอนแต่เว้นแหน่เลยเลยตื่นแต่เช้าปานนั้นก็ยังลาก ลากสังขารลุกโอ้ ไปเบิ่งก้าหาดู หลังจากที่ เฮ้ย เป็ด เป็ดอีแม่มาไข่ล่ะ ใช่แม่สิลงมา เอ้า มีน้ำค้างเซยบ่ เฮ้ย ตะกร้ามีน้ำเซย ของคืนก่อนนะจุมาใส่เด้ สดชื่นขึ้นมาแหน่น้อยหนึ่ง บ่ได้น้อยหนึ่งหลายๆเติบ ว่าแต่ตะกร้าเจแสดงตะกร้าเฮาก็คือกันนั่นแหละ ห่างมาลงตรงเตง พูดทางลุ่มนะ มันโฮม ติ๊กต๊อก หมดลงยุกๆอีกเลย มันกอกฮีดเด้ ซับโปกโปก ข้าวพันเตี้ยพี่น้อง เป็นข้าวเหนียว หลายคนก็ยังถามกันเข้ามาอยู่เนาะ ถ้าพอเป็นจั่งใด ถ้าพอน่ะไคแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ยังกินข้าวบ่แซ่บ อืม เพิ่นยังกินข้าวบ่แซ่บ คนป่วยเนาะ เพื่อสิกินข้าวได้ปกติ เพื่อสิกินข้าวแซ่บ ฮะ มาแต่เช้าตัววันศีลเนาะ ก็สิไปตื่นแปดโมงคือกันคุมื้อโอ้ย สิทันเขาเจ้าติ มื้อนี้ก็รวมไหว้พระมื้อนี้นะ ผู้เฝ้ากะเราได้อันนั้นนะแต่ละมื้อนะ พญาสาคร ให้อีหมีหั้นแหละเฝ้าให้ ทั้งเฝ้ากะทั้งเฮ็ดกินแหละเธอน่ะ มันยาวแหละพี่น้องกะนะ ฝนตกมาอีกนี่สิได้หว่านปุ๋ยเดะนี่ สิใส่ปุ๋ยเร่ง ให้มันขึ้น คันใส่ปุ๋ยแล้วมันก็สัดขึ้น โอ้ยเนาะ มันยากพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดหยังก็ได้มื้อนี้เนาะ ยากหลาย อือ นัดกันกับสาวจ้อยไว้ว่า สิพานางไปเต้นวันที่สิบสี่ ก็คือมื้อนี้แหละ ว่าสิได้ไปแล้ว เราบ่ได้ไปจ้อย บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยัง เต้นนี่เอาไว้ เอาไว้เปิดเพลงเต้นอยู่เรือนตัวเองก็ได้ดอกนะ เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ก็เลยซุ่มเลย บ่เห็นอีแม่ลงมาอยู่เจ้ แม่นเราอยู่เฮือนบ่เนาะลูก เราขึ้นไปแล้วเนาะ ลูกไก่กับผ้าหาโตเนาะกับผู้เจ้าบ่อยู่กาแล่นหาย เฮ้ยมันหายเจ้าจับอยู่ เอ้ามาขอยคือบ่ให้จับซะ เขาในทุ่งยางแล้วก็มันเบิด
ตอกตัวหนึ่งหายไปใส่คือบ่เขาโม ฮะ
มึงจะปลาลงดูฮะ ตัวแม่ไปสองเลยเนี่ยอีตอก
ตัวหนึ่งไปใส่
มันหนักบ่เจ้าวะ หนักอยู่
ยัง
อีตอก
หนักอยู่ไร
อืมก็มันสิไข่นะ ก็หนักเลย
ไก่กำพร้าพี่น้อง
แกกำพร้าอีแม่เป็นคนเลี้ยงมัน
มีแม่
ผู้เจ้าก็บ่อยู่ขึ้นไปเฝ้าวัน
แต่ว่า
อีพ่อ
อีตอก มันไข่ยามนี้บ่ ฮะ
อืม ปีที่แล้วนี่นะลูกมันน่ะได้แล้ว
ความสวยงามของอีตอก
<laughs> ปีที่แล้วลูกมันน่ะได้เลยได้ ครบกำหนดหนึ่งปีเมื่อวานนี่
อิ่มอยู่บ่ฮะ
จับมันแห้งหลายเฮ้ย เปก็ว่างแล้วแหละบ่มีคนมานอนดอก ให้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ก่อน เฮาคูนขี้ดินไว้นะ หน่อไม้มันขึ้นพี่น้องเอ้ย ดีนะ เห็นบ่ อืม อืมกับตัวอยู่ในนะสองอัน ดีนี่ ไปเจออยู่หัวนี่ห่วย ตื่นเต้นบ่ให้เว้านี่จังว่ามันออกนี่บ่เจ้านี่ ดินแตกเหิบนี่ สงสัย ผล ผลปานเห็ดปวก อำลาเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งหูแย่เขาก่อน บักหน้าขวด ใช่แหละ อีพี่นาคนี่มึง มาเฮ็ดแย่กู ดิ หูมันนะพี่น้อง ยังอยู่อยู่ ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นละ <sighs> เดี๋ยวก็สิอาบน้ำเตรียมตัวขึ้นไป รวมไปไหว้พระอีกเนาะ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย